สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับพีกะค่ะหัวข้อวันนี้ก็คือ Special Message ข้อความพิเศษสำหรับคุณนะคะ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน ชอบตัวเลือกไหนเลือกได้เลย ตัวเลือกที่หนึ่งสีเขียว ตัวเลือกที่สองสีม่วง และตัวเลือกที่สามสีแดงนะคะ เป็นตอนที่เจ็ดสิบแปดแล้วนะ ถ้าชอบตัวไหนแล้วเลือกแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ ใครที่อยากจะดูส่วนตัวสามารถทักมาดูได้ที่ v star เก้าเก้าเก้า นะคะ ชัวร์กว่าชัดเจนกว่า เป็นดวงของคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องทุกอย่างนะคะ บางเรื่องที่คุณไม่กล้าเปิดใจ ไม่กล้าคุย ไม่กล้าปรึกษาใครนะคะ เป็นเรื่องที่รู้สึกว่าเซนซิทีฟนะคะ ไม่รู้จะ พูดดีไหม หรือกลัวว่าอีกฝ่ายจะไม่เข้าใจหรืออะไรต่างๆเนี่ย มาได้เลยนะคะ จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออก แล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆให้เนาะ จะได้บอกวิธีให้ แล้วก็เป็นการ confirm ให้ก็ได้นะคะ ถามได้ทุกเรื่องทุกอย่าง รู้สึกว่าพลังงานของคุณกองที่หนึ่งขึ้นมา healing นะ ไพ่ก็บอกว่าให้เข้าหาธรรมชาตินะคะ เข้าหาธรรมชาติอยู่กับตัวเองนะคะ อยู่กับความเงียบความสงบนั่งสมาธิสวดมนต์ เข้าวัดนะคะ หาเกี่ยวกับเหมือนกับตอนนี้แอนมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะได้ตื่นรู้ในเรื่องจิตวิญญาณหรือเปล่านะ มันเหมือนพอเข้าปีใหม่ปุ๊บอะ หรือใครมาดูคลิปตอนไหนไม่ได้ซีเรียสนะคะ แต่ว่าเหมือนเนี่ยมันมันเพิ่งเป็นช่วงเข้าปีใหม่เนาะได้ไม่กี่วัน sense คุณจะแม่นยำขึ้น sense คุณจะทำงานขึ้น มันจะมีการ activate ขึ้น คุณอาจจะเห็นเลขเห็นอะไร หรือสัมผัสในบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่เคยสัมผัสก็ได้นะคะ แบบเลเวลมัน up นะคะ มันเหมือน sense ของคุณจะทำงานได้ดีขึ้น คุณอ่ามันจะมีการพัฒนาในเรื่อง sense ในเรื่องสร้างสังหรณ์จิตวิญญาณอะไรเงี้ยเกี่ยวกับคุณ นะคะ หรือใครเพิ่งมาเจอก็อย่าเพิ่งตกใจ อาจจะเห็นเลขบ่อย เห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่น บางคนอาจจะถึงขั้นเห็นอะไรที่ advance กว่านี้ก็ได้นะคะ ก็บอกไว้เลยว่า อืม ให้ขึ้นการ transform นะคะ inner power connect with music นะคะ อาจจะได้รับสั่งในหลายรูปแบบ บางคนดูหนังฟังเพลงแล้วรู้สึก เอ้ย ทำไมมันตอบโจทย์กับเราเลย บอกไว้เลยว่ามันจะมีเรื่องการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ spiritual จิตวิญญาณ คุณอาจจะมีเซนส์ที่แรงขึ้น คุณอาจจะสัมผัสหรือรับรู้อะไรได้มากขึ้น ก็ได้นะคะ แล้วก็บอกไว้เลยว่าสำหรับไพ่ transformation นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณใน อีกไม่นาน เรียกว่าอีกไม่นานดีกว่า น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ทำให้คุณเนี่ยอาจจะต้องแบบ เอ่อ อึ้งไปเลยก็ได้ แต่ว่ามันจะเป็นอันว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะดีนะ มันไม่ใช่ได้แย่นะคะ มันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่แย่ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียว อืม นางฟ้าเห็นไหมได้ไพ่แบบแนวแบบ support guidance จะมีปาฏิหาริย์หรือจะมีอะไรที่มันเหนือธรรมชาติเกิดขึ้นกับคุณ แต่มันเป็นไปในด้านที่ดี เมื่อไหร่ที่ไพ่นางฟ้าออกมาก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาคุณเนี่ยจะนำทางคุณให้ไปเจอกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณเคยคิดเคยแบบอยากได้หรือเปล่านะคะ เป็นอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจคุณ เพื่อนมองว่าถ้าคุณเชื่ออะไรนะคะ คุณรออะไรคุณอาจจะ ได้สิ่งนั้นก็ได้ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะต้องดีสำหรับคุณ มันจะต้องเป็นไปตามที่คุณต้องการ หรือนางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางคุณให้ไปเจอกับอะไรบางอย่างนะคะ ที่มันดี คุณรอความรักคุณอาจจะได้เจอกับความรักก็ได้นะคะ allowing ปล่อยให้มันเข้ามานะ ให้แบบ welcome อะ ปล่อยให้มัน flow ให้มันแบบเข้ามาเราแบบยอมรับอะ เหมือนเปิดใจรับ ไม่ใช่ยอมรับ เป็นการที่แบบเปิดใจรับนะคะ ต้อนรับสิ่งดีๆแล้วคุณจะเจอกับสิ่งดีๆแล้ว คุณได้ไพ่การเปลี่ยนแปลง เห็นไหม บางคนเนี่ยลองไปเข้าวัดเข้าวาไหว้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะ เอ่อ ท่านจะให้พรคุณ ท่านจะให้ในสิ่งที่คุณต้องการ อาจจะถึงเวลาของคุณแล้วก็ได้ที่คุณจะได้นั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะกับคุณ มันจะเป็นเรื่องราวของแบบสิ่งที่คุณต้องการปรารถนารอคอย แล้วก็จะหลักๆเป็นเรื่องเซนส์ลางสังหรณ์จะเกิดขึ้นนะคะ trust นะคะ เป็นแนวแบบกอง spiritual จริงๆนะคะ พยายาม heal ตัวเองดูแลตัวเองอยู่กับตัวเอง ใส่ใจสุขภาพร่างกายหน่อยนะคะ อ่า เป็นการดูแลทั้ง inner แล้วก็ข้างนอก ภายนอกภายในได้หมดเลย ข้างนอกข้างในนะคะ อ่า ข้างนอกก็จะเป็นการแบบการนอนการพักผ่อนการกินออกกำลังกาย แต่ข้างในก็คือเชื่อ sense อ่า คิดบวกคิดดีเนาะ เนี่ยไพ่บอกให้เชื่อ sense ตัวเองแล้วเดี๋ยวคุณจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงที่คุณคิดไม่ถึงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่ากองนี้โอเคมากนะคะ โอเคมากๆเลย ถือว่า ดีนะ ตัวเลือกสีเขียว สีเขียวก็คือการ healing อยู่แล้วนะคะ คุณได้เจอสิ่งดีๆ ขอให้คุณเชื่อแบบนั้น แล้วคุณจะดึงดูดมันมาได้นะคะ ประมาณนี้เป็นกำลังใจให้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ เออไม่ใช่ไว้เจอกันใหม่สิ ต้องบอกว่าไปต่อกองที่สองนะคะ จะไปอย่างเดียวเลย คือกองนี้ไม่ต้องห่วงนะ เหมือนกับไม่ต้องรีบไม่ต้องอะไรนะคะ เดี๋ยวถึงเวลาคุณจะได้ในสิ่งที่คุณรอคอย ขอให้คุณเชื่อแบบนั้น เชื่อเป็นคุณเชื่อตามความรู้สึกคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สองกันเลยละกัน สำหรับใครที่เลือกกองที่สองนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Special Message วันนี้จะเป็นเรื่องราวของอะไรนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยจะดีมากเลย แล้วก็ ดูส่วนตัวได้ที่ v.star เก้าเก้า นะคะ ยังเป็น general รวมๆอยู่ ถ้ามาดูส่วนตัวก็ถามได้ทุกเรื่องทุกอย่างนะคะ แล้วก็บางเรื่องที่คุณไม่กล้าเปิดใจ ไม่กล้าคุยกับใครเนี่ยก็มาได้นะคะ ก็มาได้เป็นเรื่อง sensitive เรื่อง spiritual จิตวิญญาณ twin flame นะคะ หรือมีคำถามที่บางทีแบบเอ่ออายไม่กล้าถามอะไรเงี้ย เป็นเรื่องที่แบบรู้สึกว่ากลัวอีกฝ่ายจะไม่เข้าใจ โดยเฉพาะเรื่องแบบจิตวิญญาณอะไรพวกนี้เข้าใจเลย จะทำเราขาดความมั่นใจก็มาได้นะคะ จะได้ช่วยแก้ไขเนาะ หาทางออกให้ อืม energy คุณขึ้น caring อาจจะได้พบเจอกับความรัก อาจจะเจอกับกับการใส่ใจมากขึ้น จริงๆความรักมาได้หลายรูปแบบนะ ไม่ได้หมายความว่าโรแมนติก คุณอาจจะเจอกับคนที่เป็นกัลยาณมิตรเพื่อนแท้ที่ใส่ใจคุณดูแลคุณแคร์คุณนะคะ หรือบางคนอาจจะเจอความรักที่ดีเลยแคร์คุณ นะคะ สนใจคุณใส่ใจคุณ คุณจะเจอกับการเอาเหมือนกับการเอาใจใส่ การใส่ใจนะคะ จะเกิดขึ้นกับคุณ แต่ก็อย่าลืมรักและดูแลตัวเองเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้อยากให้รีแลกซ์พักผ่อนนะคะ ที่ไพ่ออกมา อยากให้พักผ่อน อยากให้ดูแลตัวเอง เห็นไหม รีแลกซ์บ้าง มันจะเป็นการรีแลกซ์โดยที่กับการฟังเพลง การไปนวดผ่อนคลายอโรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แนวแนวนั้นก็มีนะ สิ่งไหนที่คุณรู้สึกทำแล้วผ่อนคลายนะคะ ค่อยๆ อ่า เขาเรียกไง ค่อยไป อ่า ให้ไปทำสิ่งนั้น แล้วก็ไม่ต้องรีบถอยหลังบ้าง อย่าเพิ่งเดิน อย่าเพิ่งรีบจนเกินไปช้าๆนะคะ ทุกอย่างมันมีเวลา ทุกอย่างมัน เอ่ออยู่ในใน timing ของมันเนาะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่ากองเนี้ยคือห้ามรีบค่อยๆเป็นค่อยๆไปพักบ้างเบรกบ้างดูแลตัวเองบ้างใส่ใจสุขภาพเราบ้างทำเพื่อตัวเองบ้างรักตัวเอ่อเหมือนกับรักตัวเองในการที่ทำให้ตัวเองบ้างเราทำเพื่อคนอื่นมานานแล้วเอาเวลาไปให้ตัวเองบ้างซื้อของขวัญให้ตัวเองบ้างทำเพื่อตัวเองแบบจริงจังได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จากการที่แอนดูพลังงานกองที่สองคือใจเย็นๆนะคะไม่ต้องรีบ อืมเห็นไหมคุณก็ไปถึงเป้าหมายคุณได้ คุณไม่จำเป็นต้องรีบทุกอย่างมีเวลาของมันนะคะขอให้เชื่อในเวลาที่ใช่ timing ที่ใช่และสิ่งที่ใช่ก็จะเข้ามานะคะ คุณไม่จำเป็นต้องกดดันตัวเองหรือเครียดหรือไปคาดหวังกับสิ่งใดๆขอให้คุณแบบ คิดแล้วทำค่อยๆทำคุณก็สามารถเดินไปถึงเป้าหมายได้เหมือนกันแอนก็มองว่ามันก็มีแบบ เหมือนคุณจะเริ่มเจอเรื่องราวดีๆกัลยาณมิตรเพื่อนแท้อะไรเงี้ยก่อนนะหรือบางคนอาจจะได้เจอความรักเลยก็ได้นะคะแต่อย่างไรก็ตามความฝันเป้าหมายคุณคืออะไรคุณจะไปถึงสิ่งนั้นบางคนอาจจะมีแบบว่าอยากทำงาน อิสระอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองอยากแบบ เอ่อ อยากแบบว่าทำในสิ่งที่เรารักอ่านะคะคุณมีเป้าหมายอะไรอะไรคือความฝันนะคะ ก็บอกเลยว่าสิ่งนั้นแหละจะเข้ามาแล้วก็จะเกิดขึ้นให้กับคุณขอให้คุณแบบมั่นใจคิดบวกมองแง่ดีเข้าไว้นั่นเองนะคะ คุณจะได้รับบางอย่าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลจะส่งบางอย่างมาให้กับคุณนะคะอาจจะเป็นโอกาส อาจจะเป็น สิ่งของนะคะบางคนอยากได้บ้านอยากได้รถก็มีโอกาสที่คุณอาจจะไปได้ก็ได้นะคะคุณไม่รู้หรอก แล้วก็ จะมีโอกาสบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยได้ไปเจอกับ คนที่ดีสังคมที่ดีเพื่อนที่ดีนะคะหรือคนรักนะคะหรืออะไรที่มันดีกว่านี้แต่ยังไม่ใช่คือเหมือนไพ่แค่ออกมาแบบว่ายังไม่ใช่ตอนเนี้ยยังไม่ใช่ตอนที่คุณต้องการอาจจะมีเวลาอีกนิดหน่อยขอให้คุณรอเวลาที่ใช่แล้วทุกอย่างจะมา อาจจะมาพร้อมกันเลยนะคะ บางคนเนี่ยอันบอกว่าไพ่บอกว่า คุณอาจจะรอการติดต่อกลับจากสถานที่ไหนหรือเปล่านะคะอาจจะเป็นเกี่ยวกับเอกสารไปทำเรื่องรอการติดต่อกลับรอข่าวอยู่ว่าจะได้ไม่ได้ผ่านไม่ผ่านแอนมองว่ามีโอกาสที่มันจะออกมาดีนะคุณจะได้รับนะคะการติดต่อคุณจะได้รับการ กลับมานะคะกับจากคนที่คุณรอหรือเปล่านะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องรีบนะเพราะว่า ให้ออกมาในลักษณะที่ว่าถึงมันจะช้าถึงมันจะ ดูเหมือนว่าเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ยากแต่มันก็จะเกิดขึ้นแล้วมันก็จะดีแน่นอนมันไม่ได้แย่อย่างที่คุณกังวลหรือคิดนะคะ มันจะดี สำหรับบางคนเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่าคุณได้ไพ่เติบโตนะคะ คือถ้าคุณมีเขาเรียกอะไร ถ้าคุณแบบเพิ่งลงทุนหรือทำอะไรอ่ะต้องบอกเลยว่าเกี่ยวกับการเอ่อ เก็งกำไรพวกเนี้ยเนาะมันจะค่อยๆเติบโตนะคะมันเร่งไม่ได้จริงๆแต่ว่ามันตอนนี้มันอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยดีไม่ค่อย work ดีไม่ดีนะคะอาจจะแบบต้องให้เวลาอีกสักพักลองมาดูซิว่าข้อผิดพลาดตรงไหนลองปรับเปลี่ยนปรับแปลงปรับปรุงด้วยตัวเองก่อนนะคะแล้วมันสามารถทำให้ดีขึ้นได้มันสามารถเปลี่ยนจากไม่ดีเป็นดีได้นะคะเพราะฉะนั้นแอนบอกบอกเลยว่ากองเนี้ยเอ่อที่สองนะคะมันสามารถจะดีได้นะคะแต่คุณต้อง ค่อยๆทำค่อยๆจัดการ นะคะ กับมัน อ่า ประมาณนี้เลย เท่าที่แอนดูนะ ก็จะเป็นลักษณะที่ว่าค่อยๆ ทำค่อยๆใช้เวลาไม่ต้องรีบ เน้นแบบช้าๆแต่แบบทำแบบดีๆดีกว่านะคะ อย่ารีบ หรือว่าค่อยๆแบบให้เราพร้อมมาสมมติถ้าคุณอยากจะทำงาน อ่า ลงทุนใช่ไหม เราให้เรามีเงินก่อนแล้วเราจะใช้เวลาเก็บเงินนานนะคะ เดี๋ยวเราพร้อมเมื่อไหร่เราค่อยทำตอนนั้นมันก็แบบ ดวงคุณมันยังไงมันก็เปิดช่วงนั้นอยู่แล้ว ยังไงจะทำก่อน ถึงคุณทำก่อนคุณก็ต้องแบบรออยู่ดี อาจจะไม่ได้แบบ อ่า มีลูกค้า สมมติถ้าคุณเปิดร้านเนี้ยก็อาจจะไม่ได้มีลูกค้าเข้าตลอดอย่างที่คุณคิดไว้ เพราะดวงคุณมันจะไปเปิด ไม่ใช่ช่วงนั้นแต่ไกลออกไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะ เดินวิธีไหนเดินเส้นทางไหนสุดท้ายเป้าหมายปลายทางก็คืออันเดียวกันนะคะ ก็คือความสำเร็จความมั่นคงที่คุณจะได้เจอ ซึ่งแอนมองว่าในเรื่องการงานเนี่ย มันมีเข้ามาให้นิดหนึ่งนะว่าถ้าใครที่กังวลเนี่ยบอกไว้เลยเดี๋ยวการงานคุณจะมีความเติบโตมีการก้าวหน้านะคะ ไปข้างหน้าแล้วก็จะสร้างความมั่นคงให้กับคุณได้ คุณจะได้รับบางอย่าง เพราะฉะนั้นคุณจะไม่ได้เสียไปมากกว่านี้ คุณจะได้รับแล้ว คุณจะได้คืน มันเหมือนเราจะได้กำไรคืนอะนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามจากบางคนเนี่ย เออเป็นคนใจดีแคร์คนอื่น ให้คนอื่นทำให้คนอื่นมาตลอดมาถึงเวลาที่คุณจะต้องได้บ้างแล้วนะคะ คุณจะต้องได้กำไรแล้ว คุณจะไม่มีแบบควักทุนคุณออกอีกแล้วอะไรเงี้ย เออนะคะ ก็ถือว่าดีนะ แต่มันอาจจะดูเหมือนว่ายังมีเวลาอยู่ที่ยัง ไม่ได้เร็วตามที่คุณคิดหรือต้องการแค่นั้นเองนะคะ ประมาณนี้นะ ก็พยายามมองแง่ดีนะคะ ระวังความคิดจินตนาการของตัวเองนิดนึง สีม่วงนะคะ ออกมาให้นะ อย่า อย่ากังวลมาก อย่าอะไรมากนะคะ อ่า เดี๋ยวทุกอย่างจะดีนะคะ ประมาณนี้ ถ้าเหนื่อยก็พัก หยุดได้บ้าง ไม่ต้องซีเรียสนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สามกันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สามนะคะ ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง อ่า ให้กับคลิปนี้ช่องนี้ด้วยนะคะ ใครที่อยากดูส่วนตัวทักมาได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า นะคะ จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า เป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าทำได้ทุกเรื่องทุกอย่าง บางเรื่องที่คุณไม่กล้าเปิดใจไม่กล้าคุยกับใคร เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟหรือว่ากลัวว่าจะไม่มีใครเข้าใจนะคะ มาได้หมดเลย เป็นการ confirm ให้กับ ให้ก็ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของแบบ เอ่อ ต้องการแบบ เอ่อ spiritual จิตวิญญาณเหนือธรรมชาติอะไรเงี้ย ที่คุณรู้สึกว่า เออ หาคน เข้าใจตรงเนี้ยได้ยากนะคะ ก็มาได้ จะได้ช่วยแก้ไขปัญหา หาทางออกให้กับคุณนะ เผื่อใครที่แบบดีลกับสิ่งเหล่านี้อยู่ ไม่ชัวร์สับสน ไม่ชัดเจน คิดไปเองหรือเปล่านะคะ ต่างๆนานา พลังงานของคุณออกมาว่าเดี๋ยวจะมีโอกาสเข้ามาให้กับคุณ เนี่ย แสงสว่างจะเริ่มเข้ามานะคะ หมั่นทำบุญทำความดีคิดดีนั่งสมาธิ นะคะ เข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย จะช่วยทำให้คุณได้เจอกับโอกาสดีๆ แล้วก็ คุณจะได้รู้ความจริงบางอย่าง จะมีความจริงบางอย่างปรากฏขึ้น อย่าง ทำให้อันอยู่ๆนึกถึงอันเนี้ย สมมติถ้าเรารู้สึก เอ้ย มันใช่หรือไม่ใช่ เราคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ย ความจริงก็คือคำตอบจะมาแล้วนะ เออ เตรียมตัวแล้วกัน เพราะว่า <laughs> มันอยู่ตรงหน้าบ้านคุณแล้วนะ มันเหมือนทำให้แอนถึงซานตาคลอสกับบ้านคุณ เนี่ยอยู่หน้าบ้านแล้วรอเข้าอย่างเดียวแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอีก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 ไม่นานคำว่าใกล้ของแอนเนี่ยก็คือแบบ อาจจะไม่กี่เดือนไม่กี่ไม่ไม่กี่อาทิตย์ไม่กี่เดือนบางคนก็ใกล้แค่ไม่กี่วันก็ก็ได้นะเพราะมันเป็น general นะคะแต่ในคำว่าใกล้ก็คืออาจจะมีแบบเอ่อระยะเวลานิดนึงแต่คุณจะได้เจอกับคำตอบในบางเรื่องความจริงกำลังจะปรากฏขึ้น หรืออะไรบางอย่างนะคะอาจจะเป็นทั้งเรื่องในความเป็นจริงคำตอบหรือเรื่องเกี่ยวกับ spiritual จิตวิญญาณอืมมาหมดเลยนะ เหนือธรรมชาติก็มีมา <laughs> คุณจะได้คำตอบบางคนอาจจะไม่ชัวร์ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะสิ่งที่ฉันเชื่อมาตลอดฉันคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ยคำตอบมาคุณรู้เลยนะคะ พอบางบางครั้งความชัดเจนมาคุณจะรู้เลยว่ามันใช่หรือไม่ใช่นะคะคุณจะแบบคือความจริงจะปรากฏเป็นคำตอบให้กับคุณอ่าง่ายๆนะคะ จะมีปาฏิหาริย์บางอย่างเกิดขึ้นกับคุณนะคะคุณจะได้รับคำตอบคุณจะได้รับแบบ อะไรสักอย่างแล้วก็อย่างคือเหมือนกับคุณจะรู้สึกว่าเซนส์คุณลางสังหรณ์คุณแม่นยำขึ้นบางคนอาจจะเริ่มฝันแปลกๆบางคนอาจจะเริ่มเจออะไรแปลกๆในความฝันหรือแม้กระทั่งนั่งนิ่งๆอาจจะเห็นภาพตัดหรือเดจาวูเข้ามาในหัวก็ได้บอกเลยว่าไม่ได้คิดไปเองแน่นอนนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นบางคนเนี่ย รู้สึกได้ว่ามีพลังงานบางอย่างอยู่กับเรา นะคะที่แอนจะพูดตอนแรกก็คือเรื่องนี้แหละพลังงานบางอย่างแต่ยังหาคำพูดไม่ได้ว่าจะพูดยังไงอยู่กับเราซึ่งเราแบบเอ๊ะเขาอยู่จริงๆหรอมันจริงหรอมันใช่หรอฉันคิดไปเองมันจะทำให้คุณรู้สึกสับสนสงสัยและกังวลมากๆนะคะทำให้คุณรู้สึกเหมือน ฉันกำลังจะบ้าอยู่ใช่ไหมเนี่ยฉันต้องแบบไปหาหมอไหม นะคะคือจริงๆแล้วคุณไม่จำเป็นต้องหาหมอนะคะมันเป็นอะไรที่คุณกำลังสัมผัสหรือรับพลังงานบางอย่างอยู่ นะคะเกี่ยวกับ higher power นะคะอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นอะไรต่างๆนานาบางคนดีลกับ twin flame พลังงานคู่ twin flame ก็ได้ นะคะแต่บอกไว้เลยว่าคุณต้องเชื่อใจคุณคุณต้องเชื่อความรู้สึกคุณอย่าไปคิดมาก ถ้าคุณเชื่อใจตัวเองคุณเชื่อ sense ความรู้สึกของคุณเองนะคะคุณจะรู้เลยว่าคุณไม่ได้คิดไปเองแน่นอน อืมนะคะแต่อย่างที่บอกแหละความจริงของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่นะคะ ความจริงกำลังจะปรากฏขึ้นนี่ดูที่มีแต่ประตูอ่ะอันนี้ก็เป็นภาพประตูนะ เนี่ยคุณกำลังจะได้เปิดบางอย่างคุณจะได้พบเจอความจริงหรือทำให้นึกถึงอย่างบางอย่างนะพอเห็นภาพเนี้ยแบบ บางทีความจริงใกล้จะปรากฏแล้วหรือ เป้าหมายหรือความฝันของคุณใกล้จะเป็นจริงแล้วอ่าสำหรับบางคนอ่ะ อาจจะใกล้จะได้เจอกับอะไรสักอย่างหรือเปล่านะคะ แต่ก็แปลกกองนี้แปลกๆกองนี้พลังงานแบบพุ่งสูงมากเลย คือคุณจะ ทำให้นึกถึงบางอย่างนะไม่รู้จะพูดดีไหมเหมือนแปลกๆอ่ะคือบางคนอาจจะไม่เคยเห็นอะไรลี้ลับ คุณอาจจะได้เห็นก็ได้ เมื่อเมื่อถึงเวลาที่คุณต้องเปิดประตูเนี่ย คุณจะเห็น แล้วเมื่อไหร่ที่มันถูกเปิดขึ้นมันจะปิดไม่ได้นะคะ เหมือนกับการที่คุณมีเซนส์ เมื่อไหร่ที่เรามีเซนส์แล้วเราเชื่อในเซนส์เราลางสังหรณ์เราแม่นยำ เราจะไม่สามารถปิดมันได้ เมื่อไหร่ที่เปิดแล้วมันก็จะปิดไม่ได้อีกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะเห็นสิ่งลี้ลับหรือช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกได้ถึงพลังงานลี้ลับแปลกๆได้หลายรูปแบบนะคะ แวบวาบวิบวับปลายตาหางตาอะไรก็ตามนะคะ มันคือความจริงคุณไม่ได้คิดไปเองเนี่ย เงาดำเห็นไหม เงาดำนะคะ ก็อาจจะหมายความว่าได้เขาจะมาขอให้คุณไปทำบุญก็ได้ในความเชื่อของคนหรือเขาอาจจะมาบอกอะไรคุณก็ได้นะคะ แอนจะเป็นคนที่โอเพนอ่ะ แอนไม่ได้แบบยึดติดอะไรดังใดดังหนึ่ง แต่เวลาเราอยู่เมืองไทยเราจะแบบไปทำบุญกัน <laughs> ไม่ดีหลากหลายใช่ไหม แต่อาจจะเป็นบางทีแบบ เอ้ย เขาอาจจะแบบ เฮ้ย มาช่วยเราก็ได้ มาดูแลเราก็ได้ มาอยู่กับเราก็ได้ อะไรเงี้ย แค่เราไม่เห็นก็พอ ก็ ก็โอเคแล้ว แต่อันนี้ที่แอนจะบอกคือ เลเวลของคุณอ่ะ อาจจะพัฒนาตาที่สามคุณอาจจะเปิดนะคะ หรืออะไรบางอย่างมันจะเปิด มันจะเกิดขึ้น ทำให้คุณเห็นบางอย่างที่คุณไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่ามันจะมีอยู่จริงบนโลกนะคะ <laughs> ประมาณนี้ ไปต่อ <laughs> ไม่ค่อยอยากจะพูดมาก แล้วดู Awakening มันถึงเวลาที่คุณต้องตื่นนะคะ ซึ่งแอนที่แอนหัวเราะอะไรว่าคือแอนก็ experience เรื่องราวพวกนี้อยู่ แล้วก็ยิ่งแอนย้ายเพิ่งจะย้ายมาอยู่บ้านใหม่ได้ประมาณเดือนหนึ่งคือ ซึ่งแบบ Amazing Jingle Bell เลยค่ะ <laughs> คือแบบว่าเต็มเลย everything Jingle Bell แบบว่า เต็มไปหมด เต็มไปหมดในที่นี้ก็คือรู้สึกว่าสถานที่ที่เราเลือกนะคะ เอเรียเนี้ย มันค่อนข้างจะแบบว่าให้ฟีลได้เลยค่ะ ให้ฟีลแบบ ฟีลกลางคืนแบบไม่อยากจะก้าวออกจากบ้านอ่ะ เออ <laughs> อันนี้ก็ divine source นะคะ มาถึงเวลาแล้ว คุณอาจจะเป็นคนที่ต้องแบบ คุณอาจจะมี mission มี life purpose บางอย่างหรือเปล่า หรือคุณเป็นคนที่มี sense คุณอาจจะถึงเวลาที่จะต้องดึงตรงนี้มาใช้แล้ว เพื่อประโยชน์ของตัวเองหรือเพื่อส่วนรวมให้กับคนอื่นก็ได้นะคะ โอเค awakening นะคะ เหมือนกับว่าบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกแบบมีบางช่วงใจเต้นแปลกๆ รู้สึกแปลกๆ หรือนั่งอยู่ขนลุกนะคะ บอกเลยว่าพลังงานอยู่รอบตัวเรานะคะ เขาจะมาทำค่อยๆทำให้เรารู้เพราะไม่อยากจะทำให้เราตกใจนะคะ การที่เราได้เห็นอะไรที่เหนือธรรมชาติหรือคนปกติเขาไม่เห็นกันเป็นพลังงานที่ขั้นระดับสูงเลยนะ สูงสุดละ ขั้นสุดท้ายของคุณละ นะคะ แต่บอกไว้เลยว่าจิตวิญญาณคุณกำลังจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นนะคะ คุณกำลังจะตื่นรู้ในบางเรื่อง เรื่องจิตวิญญาณ เรื่อง twin flame เรื่องใดก็ตาม แต่บอกไว้เลยว่าความจริงกำลังจะปรากฏอยู่ จะมีการเปลี่ยนแปลงและความชัดเจนก็ออกมาให้ clarity คุณจะเห็นมันอย่างชัดๆนะคะ ทำให้อันอยากพูดมากแบบบางทีเรารู้สึกเฮ้ยมันมีพลังงานอยู่จริงเรามองไม่เห็น อันเนี้ยคือบอกว่ากำลังจะได้เห็นแบบจริงๆกับตาของคุณทั้งสองแบบสองข้างเลยอะนะ มันจะค่อยๆมาเป็นรูปแบบเท่าที่อันเจอกับตัวนะ คือบางทีอะก็คือแบบ เอ่อถามว่าเคยเห็นอะไรลี้ลับแบบเต็มๆแบบชัดเจนไหมแอนไม่เคยต้องบอกก่อนไม่เคยเราไม่คิดอยากจะเห็นด้วยแต่บางทีอ่ะบางครั้งอ่ะมันจะมีเงาวิบวับวิบวับแบบแต่แบบนานๆที่ครั้งเลยนะเราช่วงนั้นสังเกตว่าเออเราออกไปสถานที่นี้มาสงสัยเขาจะตามมาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือมากกว่านะคะแต่อันนี้ของคุณไม่ใช่แบบนั้นนะแต่จะเป็นลักษณะว่าบางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาคุณหรือเปล่าอยากจะ connect กับคุณหรืออยากจะให้คุณเห็นท่านแล้วก็ได้นะคะถ้าคุณมีบุญอ่ะจริงๆแอนมองว่าคุณเป็นคนที่มีบุญละกองเนี้ย คุณจะได้เห็นพวกท่านคุณจะได้เห็นเขาก็ได้อาจจะเป็นในความฝันก็ได้ค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นความเป็นจริง เนาะเราจะฝันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ก็คือบุญแล้วนะที่คุณได้เห็นท่านท่านไม่ได้เข้าหาใครง่ายๆนะคะ แม้กระทั่งในฝันอ่ะอาจจะเป็นเรื่องราวของในความฝันก็ได้แต่ที่แอนจะอ่านก็คือความเป็นจริงเนาะ ใครที่โดยเฉพาะแอนมองว่าคนที่เลือกกองที่สามเนี่ยอาจจะ experience นะคะมีประสบการณ์หรือกำลังเผชิญอยู่กับเรื่องราวตรงนี้อยู่เราทำให้คุณสับสนแต่บอกไว้เลยว่าอดทนอีกนิดนึงนะคะนั่งสมาธิงดเนื้อสัตว์จะช่วยได้ นะคะอยู่เงียบๆจะช่วยได้แล้วก็จะทำให้คุณเนี่ย ได้เห็นหรือพบเจอกับบางอย่างนะคะไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องมาเห็นผีหรือเห็นวิญญาณหรืออะไรเนาะแต่หมายถึงว่าคุณอาจจะเห็นอะไรที่เขาหวังดีกับคุณแล้วจะช่วยคุณนำพาคุณให้ชีวิตคุณเนี่ยดีขึ้นได้นะคะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นนางฟ้าเป็นบรรพบุรุษเราก็ได้นะคะ เออแต่อันเนี้ยแอนต้องบอกก่อนมันแปลกๆนะมันไม่ใช่ทุกคนที่มาเลือกกองนี้เราจะเห็นนะแค่ไม่กี่คนแต่มันเป็นเหมือนแบบขั้นสุดท้ายสำหรับบางคนอาจจะแค่สองสามคนที่มาเลือกกองนี้ก็ได้นะคะ ที่คุณจะต้องเผชิญกับตรงนั้นแต่ไม่ทุกคนนะคะแต่ที่คนอื่นๆอีกแบบ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะได้ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณหรือคุณจะได้รับรู้ความจริงบางอย่างว่า ปาฏิหาริย์มีจริงพลังงานมีอยู่จริง นะคะ ถึงเราจะมองไม่เห็นกับตาอ่ะตรงนี้กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นแอนนะ จะนั่งสมาธิก่อน <laughs> หรือไม่ก็สวดมนต์ไว้ก่อน ให้เรารู้สึกปลอดภัยระดับหนึ่งนะคะรู้สึกแบบสบายใจปลอดภัยแบบเออไม่ต้องกลัวนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะคนอื่นอาจจะไม่ได้เห็นกับเราแต่เราอาจจะเห็นคนเดียวอย่างเช่นถ้าแม่นึกถึงเลยอยู่ในบ้านเนี่ยคนอื่นไม่มีใครสัมผัสได้เราสัมผัสได้คนเดียวและเราจะต้องอัปเกรดขั้นเลเวลของเราขึ้นไปอีกมันถึงเวลาแล้ว awakening บางทีตรงนี้อาจจะมี เหตุผลเพราะว่าคุณอาจจะต้องแบบใช้เซนส์คุณในการนำทางไปเจอโอกาสดีๆในชีวิตเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักก็ได้นะคะ เพราะทุกอย่างมันมีเหตุและผลการที่เราจะต้องเติบโตในด้านทางจิตวิญญาณเพื่อที่จะช่วยผลักดันตัวเองให้ก้าวหน้านะคะไปใช้ชีวิตในความเป็นจริงอย่าง อ่าได้ดีขึ้นอ่ะเหมือนบางทีเราอาจจะแบบไม่มีโอกาสในความเป็นจริงแต่สิ่งเหล่านี้เซนส์พวกนี้ลางสังหรณ์พวกนี้จะช่วยทำให้คุณได้มีโอกาสพัฒนาชีวิตของคุณให้ดีขึ้นในความเป็นจริงไม่ว่าจะด้านไหนก็ตามนะคะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดมากนะคะคุณไม่ได้บ้าบอกได้แค่นี้นะคะแต่ว่า <laughs> มันไม่ทุกคนที่จะเจอไงถ้าคนไม่เจอกับตัวจะไม่เชื่ออย่างแอนตอนก่อนนั้นก็ไม่เชื่อแล้วก็ไม่เจอกับตัวแต่พอมาเจอกับตัวแบบโอ้โห Amazing งานเลยอะ Amazing งานนะแต่แบบว่ารู้อะพลังงานมีอยู่จริงอย่างแอนเป็นคนที่รับรู้พลังงานพลังงานมีอยู่จริงแต่เราเห็นไม่ได้แต่รับรู้ได้ว่าเอ้ยอันเนี้ยพลังงานแรงหรือไม่แรงมันจะขึ้นอยู่ที่ว่าพอมันเฉียดเราอะเรามันจะเหมือนกับความเย็นระดับเย็นความเย็นของพัดลมไปจนถึงแอร์นะคะถ้ามันแรงมันก็คือจะเย็นเฉียบเหมือนแอร์เลยแต่ถ้ามันเบามันจะเหมือนพัดลมอ่อนๆเบาๆขึ้นอยู่กับระดับแค่นั้นเองเราก็ไม่เคยเห็นและเราก็ไม่ได้อยากจะเห็นด้วยนะคะ ประมาณนี้เนาะ อืม นะคะ กองนี้ก็จะเป็นกองเดียวที่พิเศษ เรียกว่าเป็นกองที่พิเศษเหมือนหัวข้อคลิปเลยพิเศษจริงๆ เพราะคุณกำลังจะได้ตื่นรู้ แล้วก็ adventure ผจญภัย Amazing บางอย่างที่มันอยู่ ในห้องนี้นะคะ ในอีก มิติหนึ่งอะ <laughs> นะคะ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ใครที่แบบ เอ่อ อยากจะรู้เพิ่มเติมว่าเป็นอะไรหรือ confirm ก็มาดูส่วนตัวได้นะคะ ประมาณนี้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ